สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงก็พามาชมทุ่งดอกฟันสิงโตนะคะ นี่จ้าบรรยากาศก็จะสวยมากเลยนะคะ นี่ บรรยากาศกลางทุ่งนะคะ สวยมากบอกเลยว่าฟินมากเลยนะคะ ทุกคนวันนี้หนิงก็พามาชมทุ่งดอกฟันสิงโตนะคะ นี่เขาบอกว่าสวยมากนะคะ บรรยากาศก็คือสวยมากเลยนะคะนี่จ้าบรรยากาศสวยๆฟินๆเลยนะคะนี่ทุ่งดอกฟันสิงโตนะคะ <laughs> บรรยากาศสวยนะคะ ไปชมกันเลยจ้า นี่นะคะถ้าเขาบานเต็มที่นะคะ คือช่อนี้ยังบานไม่เต็มที่นะคะ ยังบานไม่หมดเลยนะคะ นี่จ้ะนี่จะแบบว่าเกิดเป็นช่อใหญ่สวยมากนะคะโน่นจ้ะแต่ละช่อแต่ละช่อนะคะนู่นสวยสวยจริงๆนะคะนี่เบิ่งจ้ะพี่น้องดอกฟันสิงโตนะคะโอ้งามเนาะเบิ่งจ้ะเพิ่นกำลังออกนะคะ บานยังไม่หมดนะคะ บานทีละครึ่งนะคะ นี่ยังไม่บานอีกเยอะนะคะ นี่สวยมากนะคะ นี่พุ่นจ้ะเป็นกอเป็นกอเด้อจ้ะเด้อโอนเป็นกอเป็นกอสวยๆนะคะนู่นสวยมากนะคะ เป็นกอเป็นกอเลยจ้ะนู่นฟิวสวยนี่สวยจ้ะสวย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 นู่นทางนู้นน่ะสวยนะคะนู่นจ้ะทางนู้นน่ะจะเยอะนู่นจ้ะนี่สวยมากนะคะ แต่ว่าหนิงก็ไม่อยากลุยเข้าไปนะคะ นี่หนิงก็จะไม่ลุยเข้าไปนะคะ เพราะว่าหนิงก็กลัวเห็บนะคะมีวัคซีนแล้วแต่ก็ไม่อยากให้มันกัดนะคะนี่จ้ะสวยๆจ้าค่ะทุกคนดอกฟันสิงโตนะคะ ก็จะเป็นทุ่งนะคะ นี่จ้ะทุ่ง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 เลยนะคะ นี่จ้ะเขาก็จะทำทางให้เราเดินนะคะ นี่มันก็จะเป็นทางเดินเล่นทางอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าที่ฟินแลนด์นะคะ มันจะมีเห็บอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่ฟินแลนด์เขาจะเรียกว่าปุ้งกีนะคะ มันจะเกิดขึ้นตามหญ้าแบบนี้นะคะ ก็คือมันเป็นอันตรายนะคะ แบบว่า แต่ว่าหนิงก็มีวัคซีนแล้วนะคะ หนิงฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะสำหรับเห็บตัวนี้นะคะ นี่จะคือดอกไม้สวยมากนะคะ แต่ว่าหนิงก็จะไม่ลุยเข้าไปนะคะ นี่จะนี่เดี๋ยวหนิงซูมให้ดูนะคะ ก็คือหนิงก็จะไม่ลุยเข้าไปนะคะ เพราะว่ามันมีเห็บนะคะ หนิงก็ไม่อยากจะลุยเข้าไปนะคะ นี่จ้ะเดี๋ยวหนิงถ่ายแล้วก็ซูมให้ดูนะคะ นี่ มันสวยมันไอ้นี่ก็จริงนะคะแต่ว่ามันก็ ไอ้นี่นะคะ Ning ก็เลยไม่อยากลุยเข้าไปนะคะ นี่จ้าเขาบานยังไม่เต็มที่เลยนะคะแต่ก็สวยจ้านี่จ้าทุกคนสวยมากนะคะนี่ Ning ก็มากับเพื่อนคู่ใจนะคะนี่สกูตเตอร์นะคะ นี่ไปได้ทุกที่นะคะ นี่ สวยๆสวยๆจ้า สวยมาก นี่สวยๆค่ะ นี่นะคะดอกฟันสิงโต ริมถนน
นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นดอกเชอรี่นะคะ นี่จ้าเวลาเขาออกเขาจะออกเป็นต้นเลยนะคะสวยมากเลยนะคะนี่จ้า นี่ ลมนะคะที่นี่ก็จะมีลมนะคะ ลมอากาศเย็นๆนะคะนี่จ้า ดอกเชอรี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกเชอรี่นะคะดอก เชอรี่เป็นป่าเลยจ้า นี่จ้าช่วงนี้ก็คือบ้านเมืองก็คือจะสวยนะคะก็คือ ต้นไม้เขาออกดอกนะคะคือเขาจะออกดอกก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะออกใบทีหลังนะคะแล้วทีนี้เขาก็จะเป็นช่วงที่เขาออกดอกนะคะก็คือจะเห็นแต่ดอกนะคะ สวยมากนะคะคือเป็นอะไรที่สวยนะคะ นี่จ้าก็คือ ต้นไม้แต่ละต้นนะคะ ออกดอกออกผลกันนะคะ
นี่นะคะก็มากับสกูตเตอร์เหมือนเดิมนะคะนี่จ้า ก็บรรยากาศสวยๆนะคะก็ดอกไม้สวยๆนะคะนี่จ้าก็ ออก นี่นะคะก็ออกเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะคะ นี่จ้า สวยมากนะคะนี่จ้ามันก็จะออกหลายที่นะคะเดี๋ยว Ning จะพา ไปชมนะคะ นี่จ้าสวยๆนะคะบรรยากาศก็จะสวย สวยแบบ นี่เลยนะคะนี่จ้า สวยมากนะคะ นี่ก็ สกูตเตอร์มานะคะ นี่นะคะพาอยู่ใต้ต้นดอกไม้สวยๆนะคะ นี่จ้าออกดอก ออกดอกทั้งต้นนะคะนี่จ้า สวย สวยมาก
นี่จ้าทุกคนบรรยากาศก็จะฟินๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า ดอกไม้ออกเยอะหลายชนิดนะคะ แล้วทีนี้เกสรดอกไม้นะคะ ก็คือจะเยอะมากเลยนะคะ นี่จ้าอันนี้ก็จะเป็น เขาปลูกตามถนนนะคะ นี่เขาปลูก ตามทางนะคะ เวลาเขาออกก็คือจะสวยมากนะคะ นี่เดี๋ยวหนิงจะพา ขับสกูตเตอร์ กลางทางนะคะ นี่จ้าก็คือจะสวยนะคะ ก็คือเขาก็จะปลูกนะคะ เมืองหนิงเขาปลูกเยอะนะคะ แต่ว่า เขาจะปลูกตามสวนสาธารณะแล้วก็ตามถนนนะคะ ดอกเชอรี่นะคะ ก็จะสวยนะคะ บรรยากาศสวยๆฟินๆนะคะ นี่จ้า สวยนะคะ
นี่จ้าทุกคน เห็นบ่จ้า นี่จ้า สวยมาก นี่นะคะทุกคน กำลังสวยเลยนะคะ สวยมาก นี่นะคะทุกคน กำลังสวยเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน กำลังสวยเลยนะคะ นี่เขาบอกว่า ออกดอกสวยมากนะคะ นี่จ้ะ ก็จะมีหลายที่นะคะ หลายต้น นู้นทางโน้นไกลๆก็มีนะคะ จ้า สวย นี่นะคะทุกคนก็ จะเป็นสวนดอกไม้ นะคะ นู้นเดี๋ยวหนิงจะพาขับสกูตเตอร์ไปเรื่อยๆนะคะ ไปจ้าขับดูจ้าสวยๆนี่นะคะ ใช้กล้องให้ดูนะคะ สวยสวยมาก เดี๋ยวหนิงพาขับสกูตเตอร์เล่น ไม้ก็กำลังออกนะคะ นี่จ้าเขาก็ จะมีแล้วก็จะมี ดอกไม้นะคะ จ้ะ นี่
ดอกไม้ทุกที่เลย สวยมาก สวยมากถึงมากที่สุด อันนี้ก็ เป็นดอกไม้นะคะ จ้ะ
นี่นะคะ ดอกไม้ก็ เขาก็จะปลูกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไว้นะคะ นี่จ้า นี่กำลังออกจ้ะนู่น นะคะ ก็จะมีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่จ้ะ ไปนู่นนะคะ
สวยเนาะ
นี่นะคะเขาก็ มันก็กำลังออกนะคะ ดอกไม้กำลังออกเรื่อยๆ ดอกสีขาวก็มี จ้ะ ออกยังไม่เต็มที่นะคะ จ้า โอ้ดอกผักกุมพี่น้องเอ้ย ไปอันนี้ พากลับไป นี่นะคะ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นสวนแอปเปิลนะคะ ปีนี้แอปเปิลก็ดอกไม่เยอะนะคะ นี่จ้า เขาปลูกสวนแอปเปิลนะคะ ถ้าออกดอกเยอะนี่คือจะสวยมากเลยนะคะ จ้า นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นดอกแอปเปิลนะคะ นี่ ดอกแอปเปิลออกดกมากเลยนะคะ นี่จ้า นี่ ก็จะออกดกมากเลยนะคะ ถ้าเขาออกดกเขาก็จะมีดอกเยอะประมาณนี้เลยนะคะ นี่จ้ะ นี่ซูมให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นดอกแอปเปิลนะคะ นี่ดอกแอปเปิลจ้า นี่ ก็นิงก็มาเล่นนะคะ ก็คือขับสกูตเตอร์มาเล่นนะคะ เขาก็จะอยู่ข้างทางนะคะ นิงก็ถ่ายวิดีโอมาฝากนะคะ นี่จ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องดอกไม้ฟินแลนด์ ยามออกเพิ่นก็จะออกเป็นต้นเด้อพี่น้องเด้อ งามงามนี่จ้ะ สวยมากนะคะ นี่ นู่นอีกต้นหนึ่งนะคะ อยู่ไกลๆนู่นจ้ะ นี่ สวยนะคะ เขาจะออกดอกแบบสวยมากเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็น เชอรี่สีชมพูนะคะ นี่ดอกเขาสวยมากนะคะ เดี๋ยวเขาก็บานนะคะ นี่ สวย ออกดอกหมดต้นเลยจ้า อันนี้ก็ดอกอะไรไม่รู้นะคะ แต่รู้แต่ว่าออกเต็มต้นนะคะ นี่จ้ะ ออกเต็มต้นสวยมากนะคะ นี่ ดอกสีขาว นี่นะคะที่บางคนเขากินนะคะ นี่จ้ะผักกุมนี่จ้ะนี่เขาเอิ้นผักกุมนี่จ้ะนี่ ตอนนี้ก็มีแต่ดอกนะคะ ก็มีแต่ดอกนะคะ ไม่มีใบเลยนะคะ นี่จ้ะ นี่หนิงซูมให้ดูนะคะ มีแต่ดอกเด้อจ้านี่ ดอกผักกุมพี่น้อง มาเก็บเด้อจ้าเด้อ นี่ต้นเมเปิลนะคะ นี่จ้ะ คักคักหลาย นี่จ้าทุกคนใบไม้ก็ กำลังผลินะคะ นี่จ้า ถึงเวลาร่วงก็ร่วงนะคะ นี่ถึงเวลาผลิก็ผลินะคะ นี่ อ่อนๆนะคะ แสงแดดกำลังออกนะคะ สวยมาก บอกเลย